ถ้าพระเจ้าสร้างเรามาพระเจ้าต้องให้เราลงเผ่าพันธุ์เพื่อตอบสนองพระประสงค์ของพระองค์ แต่ถ้าธรรมชาติสร้างเรามาธรรมชาติต้องให้เราเผ่าพันธุ์เพื่อตอบสนองเจตนารมณ์ของการหมุนเวียนของธรรมชาติใช่ไหม แต่ ทำไมมีคนไม่อยากแต่งงานนะ เห็นไหม ทำไมมีคนอยากแต่งงานไม่อยากมีลูกเฮ้ย แล้วทำไมมีคนอย่างท่านววชิระเมธีในยุคนี้ เห็นไหมท่านบอกเลยว่าเครื่องแบบพระเป็นเครื่องแบบที่สง่างามมากและท่านคิดจะอยู่ในสมณเพศตลอดชีวิตโดยไม่ดำรงเผ่าพันธุ์ เฮ้ย มีนักศึกษาธรรมศาสตร์ปีหนึ่งถามลุงหมอครับ ขอทานโทษครับถ้าลุงหมอยืนยันว่าเราถูกโปรแกรมโนเผ่าพันธุ์จริงๆทำไมโลกนี้ต้องมีทอมดี้ตุ๊ดเกย์ครับ ลุงเพิ่งมาได้คำตอบเมื่อ7 เดือนที่แล้ว ว่าไอ้การดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของพวกเราซะแล้วสิมันมีคำตอบที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อันหนึ่ง ที่ได้คำตอบนี้เพราะว่ามีคนถามตอนลุงบรรยาย จบแล้วครับมีใครมีคำถามไหมครับสุภาพบุรุษท่านหนึ่งยืนขึ้นมาอายุประมาณ30 กว่า เชิญครับผม หมอ ผมฟังหมอมาครึ่ง3 วัน 3 ชั่วโมงเนี่ย แล้วสรุปแล้วคนเราเกิดมาทำไมครับ ผมก็นึกในใจกูก็อยากรู้เหมือนกันแหละ แต่ในเมื่อคุณถามผมอ่ะ ผมรู้แต่ว่าผมธรรมชาติโปรแกรมให้สิ่งมีชีวิตดำรงเผ่าพันธุ์แต่ว่าผมยังหาคำตอบพวกนี้ไม่ได้ไง แต่ตอนนั้นเหมือนชกมวยอยู่บนสังเวียนนึกออกไหม ผมถูกต้อนมันจนมุมแล้วถ้าผมไม่ป้องไว้ไม่กาดไว้เนี่ยผมถูกน็อกนะแล้วถ้าผมไม่หาฮุกหรือหาทางยับผมก็ตอนถูกน็อกได้เร็วขึ้น ผมก็เลยใจดีสู้เสือลุกขึ้นยืนเลย ในเมื่อคุณยืนถามผมก็ยืนตอบ ก็เกิดมาทำหน้าที่รับใช้ผู้ที่สร้างคุณโดยการ ดำรงเผ่าพันธุ์ ให้ดีขึ้นไงล่ะครับ <gasps> พอคำว่าให้ดีขึ้นหลุดจากปากผมอะผมโล่งเลย มาจากไหนอะ ผมไม่รู้นะมีสองทฤษฎี ทฤษฎีแรกคือปิงแวบเคยยินไหม ชีวิตผมเจอปิ๊งแวบหลายครั้งมากที่ได้คำตอบทั้งหมดเนี่ยมาจากปิ๊งแวบไม่ต่ำกว่า5 หนในชีวิต อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือเบื้องบนเมตตาให้เลิศ เพราะใช้ให้มันเป็นวิทยากรมา20 กว่าปีมันยังไม่ได้คำตอบเลยเดี๋ยวมันจะตายซะก่อน ก่อนตายให้มันได้คำตอบจะได้ตายตาหลับตอนนี้ลุงตายตาหลับแล้วเพราะลุงได้คำตอบที่ชัดเจนว่าการดำรงเผ่าพันธุ์ให้ดีขึ้นนั้น คนไม่แต่งงานก็สามารถจะทำได้คนโสดเป็นครูที่ดีได้ไหม คนที่แต่งงานแล้วไม่มีลูกสามารถทำงานเพื่อสังคมได้ไหม ท่านวพิชระเมธีกำลัง ดำรงเผ่าพันธุ์ที่เกิดมาในโลกนี้ให้ดีขึ้นได้ไหม และทอมดี้ตุ๊ดเกย์บางคนกำลังสร้างสรรค์สังคมอยู่มีไหม ตกลงนี่คือคำตอบสุดท้ายว่าถ้าใครต้องการพบความสุขมากกว่าความทุกข์ก่อนตายต้องรับใช้ผู้ที่สร้างเราโดยการทำหน้าที่ดำรงเผ่าพันธุ์ให้ดีขึ้น โอเคไหม ตกลง ดูดีๆนะ ถ้าผู้ที่สร้างเรา ใช้งานเราโดยไม่ให้รางวัล เราจะอยากรับใช้ไหมเนี่ย ให้มันเรียนเรียนเรียนแต่ไม่ให้ปริญญาไหม เรียนไปจนจบแล้วบอก สภาอะไรไม่รับ <laughs> ไม่รับรอง ก็ต้องร้องกันดิใช่ไหม ตกลง